สวัสดีจ้า วันนี้แม่ตื่นนอนไวนะคะ ประมาณบ่ายสามก็มีเด็กงอแง แม่พาไปซื้อพิซซ่าหน่อยกับน้ำแดงไปซื้อพิซซ่านะคะหนึ่งแถมหนึ่งนะ
แม่ก็พา
เขาจะกินสองกล่องทีเดียวแม่ก็เลยว่าไม่ได้ เป็นเราต้องรู้จักแบ่งปันเนาะเขาก็จะเจริญอาหารนิดนึงวัยกำลังกินกำลังนอนเนาะเขาก็จะเขี่ยผักทั้งหมดออกไปนะเลยบอกว่าแบ่งไว้ให้ป๊าป๊าด้วยชิ้นหนึ่งป๊าป๊าจะได้มากินตอนเลิกงานถาดที่สองก็จะเป็นพิซซ่าหน้าไส้กรอกเขาก็บอกว่าหนูอยากกินหน้านี้หน้านี้น่าทานก็เรียกย่ามาทานด้วยนะ
ช่วงนี้ แม่คะ
อีกชิ้นหนึ่งก็แบ่งให้ลุง หลังจากนั้นแม่ก็รับสายจากป๊าป๊าว่าอยากกินเมี่ยงปลาเผาแม่ก็มาตำน้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มก็คือสูตรไข่ต้มเด้อรสชาติก็กำลังดีนะ ส่วนแกงหอยนี่คุณย่าทำไว้นะคะ แม่ก็เอามาอุ่นกินนะคะ หลังเลิกงานมาเขาก็มาทำปลาเผาให้ทุกคนทานนะทั้งที่ก็เหนื่อยแม่ก็เลยเอาพิซซ่ามาป้อนให้เขาหนึ่งทีนะคะ ในคลิปนี้มันก็สามทุ่มแล้วเนาะแม่ก็เลยกินแกงหอยรอจนหมดก่อนทุกคนนะแม่หิวข้าวมาก อ่าหลังจากนั้นป๊าป๊าก็ปลาทำปลาเผานะทำให้ทุกคนทานแม่ก็ไปตำส้มตำมาอีกนะจ๊ะ ในคลิปนี้ก็คือเวลาประมาณสี่ทุ่มแล้วนะ เด็กคนนี้ก็มาทานอีกนะคะ กินได้กินดีกินได้ทั้งวันทุกคนทุกครั้งที่เขากินปลาเผาก็จะดีนิดนึงเขาก็กินผักได้นะ
แต่
กินเหมือนผู้ใหญ่เลยก็มีใส่นกเส้นขนมจีนลงไปด้วย ลูกบ้านไหนทานเก่งเหมือนลูกบ้านนี้คอมเมนต์มาได้นะคะ อันนี้ป๊าป๊าก็จะมากินโชว์นะ เป็นเมนูที่เขาขอมานะคะวันนี้เขาก็จะโดนใจบอกโอ้แม่น้ำจิ้มเหมือนเดิมเลยรสชาติอร่อยถูกใจไม่ใช่อะไรเดี๋ยวถ้าไม่ชมเดี๋ยวรอบหน้าก็ไม่ได้กินอีกเนาะคุณย่าน้องซันเดย์ก็บอกเออน้ำจิ้มอร่อยไหนแม่ไม่เชื่อแม่ก็ลองคำใหญ่ๆไปเลยบ๊ายบายสวัสดีค่ะ